นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ เป็นศึกระหว่าง Youtuber นะฮะ My Mate Nate ฮะ Youtuber ชาวไทยปะทะดาวิดเซอร์ฟิช Youtuber ชาวซาอุดิอาระเบียนะฮะ ในศึก CFN Crypto Fight Night
Out of the USA while he is
อุ้ย โอ้โหย โอ้ ระฆังสั่นแก๊งนี่หมัดฮุกขวามาก่อนเลยฮะเนทฮะ จังหวะนี้กรรมการให้ชกต่อฮะแม่ เจ้าดาวิดนี่ก็พยายามที่จะล้วงลำตัวด้วยหมัดซ้ายฮะ เนทนี่ก็เดินต้อนเข้าเชือกครับ โอ้โห ฟุตเวิร์กครับแม่ มีหมัดแย็บนะ แย็บแต่แย็บไม่ถูกอะนี่ฮะ เนทจิ้มไปด้วยหมัดซ้าย แหม ก็ต้อนเข้าเชือก ต้อนจะหาจังหวะเข้าทำฮะเนทฮะ เอามุดมุดออกมา เอาโดนหมัดฮุกขวาไป แม่ เอาละฮะ ก้มหลบ อุ้ย อัปเปอร์คัตขวาหมัดซ้าย เอาหล่นแล้ว โอ้ย โอ้ย อีหยังละเท้า ดาวิดเซอร์ฟิต โอ้ย หัวจุ่มพื้นอยู่บัดนี้นะ ไหวบ่ล่ะ โอ้โห เบิ่งบ่ทัน อีกรอบหนึ่งครับ เช็คอีกรอบ ถืกหยัง อัปเปอร์คัตขวา หมัดฮุกซ้าย โดนเฉี่ยวเฉี่ยว โอ้โห ลงตั้งแต่อัปเปอร์คัตแล้วฮะ โอ้โห ในศึกครั้งนี้ก็เนทเป็นฝ่ายชนะไปเรียบร้อยฮะ ในยกแรก